มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะ เรายังอยู่กับเรื่องเสี่ยวเหยานะคะ เรามาเจาะลึกเหล่าบรรดาตัวร้ายกันบ้างค่ะ โดยเฉพาะท่านเทพเฉียนจี้นะคะ ซึ่งรับบทโดยคุณเจ้าลี่อิงของพวกเรานะคะ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ เรื่องนี้จบดี happy มากเลยนะคะ อย่าลืมไปดูกันนะคะ ในหุบเขาหมื่นปีศาจนะคะฉวนจีนั้นที่เราได้เห็นมีสวมชุดดำด้วยดวงตาก็สีแดงค่ะ ถือกระจกคุนลุนนะคะ สะท้อนภาพ ความแค้นที่สั่งสมมาหลายศตวรรษค่ะระหว่างสองเผ่าพันธุ์ หมอรักษานะคะ ผู้ดูราวกับเทพธิดาผู้นี้ แท้จริงแล้วคือผู้บงการเบื้องหลังความวุ่นวายในสามภพค่ะ เซียวยาวนะคะจ้องมองเศษกระจกคุนลุ้นอยู่ตรงหน้าอย่างคุ้นคิดเลย แล้วก็กระจกสะท้อนนะคะไม่เพียงแต่ความบาดหมางระหว่างมนุษย์ แล้วก็ปีศาจเหนือบ่อน้ำหยดที่ยาวนานนะคะหลายศตวรรษแล้วนั้น แต่ยังสะท้อนถึงวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอันน่าเศร้าค่ะ ที่เกิดจากความปรารถนาความอยากต่างๆนะคะเฉียนจีนะคะเป็นผู้บงการทุกสิ่งอยู่เบื้องหลังค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ตัวร้ายหรือว่าผู้กระทำความชั่วอย่างแท้จริง แต่ว่าเป็นผู้พิทักษ์นะคะที่ถูกโชคชะตาทรยศนางมาก่อนค่ะ ก็เป็นวิญญาณที่ต่อสู้ระหว่างความแค้นแล้วก็การไถ่บาปนะคะ การเปลี่ยนแปลงของฉวนจีนั้นเป็นหนึ่งในเส้นเรื่องที่เป็นไฮไลท์นะของตัวละครที่มีความซับซ้อนที่สุดในเรื่องของเสี่ยวเหยานี่เลยค่ะ รับบทโดยนะคะคุณเจ้าลี่อิงนะคะในบทดารารับเชิญพิเศษค่ะเซียนนะคะผู้แตกสลายแห่งความฝันปรากฏตัวในฐานะของผู้พิทักษ์ผู้รักษาที่ช่วยชีวิตผู้คน แต่ว่าแท้จริงแล้วนะคะนางคือผู้บงการเบื้องหลังความวุ่นวายในสามภพรูปลักษณ์ของนางค่ะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่เหมือนกับตัวร้ายแบบดั้งเดิมที่มืดมนแล้วก็น่าหดหู่นะคะ นางสวมเสื้อผ้าสีอ่อน แล้วก็มีรอยยิ้มที่สง่างามดั่งเทพเลยค่ะทำให้นึกถึงระดับแบบเทพีแห่ง <laughs> เทพีแห่งโลกเลยนะคะ แห่งเทพีแห่งใต้ล่า แล้วนางก็ช่วยหงเย่ทำลายผนึก แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆตามมาค่ะ ชวนจีนั้นเก็บซ่อนอดีตนะคะที่นางไม่ยอมปล่อยวางเอาไว้ ซึ่งอดีตนั้นมันค่อยๆนำพานางไปสู่เส้นทางแห่งความชั่วร้ายนะคะ ตามตำนานนะคะของเรื่องนี้นะคะฉวนจีนั้นเคยเป็นผู้พิทักษ์รักษานะคะในระดับของบรรพกาลโบราณ เป็นเทพโบราณ ที่ปกป้องสิ่งมีชีวิตทั้งปวงค่ะ แต่นางนั้นถูกทรยศก็เลยหันไปสู่ด้านมืดนะคะ การเปลี่ยนแปลงจากผู้พิทักษ์สู่ผู้ที่แก้แค้น แสดงให้เห็นถึงเส้นทางสู่ความพินาศนะคะของนักอุดมคติ ผู้หัวใจแตกสลายค่ะ นางปรากฏตัวในความฝันของจักรพรรดิมนุษย์ เพื่อจะไปยุยงนะคะว่าเนี่ยนะเดี๋ยวหงเย่เนี่ยได้ครอบครองไอ้บ่อน้ำหยดวิเศษแล้วเนี่ยจะนำหายนะ มาแก่มนุษยชาติค่ะการกระทำนี้เองนะคะก็ขัดแย้งในตัวเอง นางนั้นเป็นทั้งผู้เตือน แล้วก็เป็นผู้ที่ก่อความขัดแย้งค่ะเฉินจี้ปลุกเร้าอารมณ์ที่ซับซ้อนให้กับผู้ชมเพราะว่าแก่นแท้ที่น่าเศร้าของชีวิตของนางนะคะ นางอาจจะเป็นตัวแทนของบุคคลที่ครั้งหนึ่งเคยมีอุดมคตินะคะแต่ว่ามันพังทลายไปเมื่อต้องเผชิญกับความเป็นจริงค่ะสำหรับเซียวเหยานะคะซึ่งสร้างระบบนิเวศที่ซับซ้อนของตัวร้ายในเรื่องนี้เนี่ยซีรีส์ก็ได้ทำลายกรอบความคิดดั้งเดิมนะคะของเรื่องความดีแล้วก็ความชั่วเอ่อไม่มีดีหรือว่าชั่วที่แน่นอนนะคะในละครเรื่องนี้ค่ะทุกกลุ่มต่างก็ดิ้นรนระหว่างความปรารถนาแล้วก็มโนธรรมนอกจากเฉียนจีตัวร้ายหลักแล้วนะคะละครเรื่องนี้ยังแสดงให้เห็นถึงตัวละครอีกหลายตัวที่ขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาค่ะจักรพรรดิมนุษย์ผู้หมกมุ่นอยู่กับความเป็นอมตะส่งองครักษ์นะคะขนนกเนาะองครักษ์ออกไปค้นหาบ่อน้ำหยกทั่วใต้ล่ามนุษย์ขโมยแก่นปีศาจเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นอายุอายุไขยืดยาวและปีศาจไปถลกหนังผู้คนเพื่อเอามาทำโคมไฟเพื่อความอยู่รอดของพวกเขานะคะการกระทำเหล่านี้รวมกันก็สร้างให้ไอ้ใต้ล่าแห่งนี้เต็มไปด้วยความปรารถนาค่ะในเหตุการณ์ที่ประตูฉงหัวนะคะหัวหน้าสำนักจินได้ไปขโมยวิชาต้องห้ามเพื่อมาช่วยชีวิตของฮูหยินอันเป็นที่รักของเขาส่งผลให้พลังปราณปั่นป่วนแล้วก็นำไปสู่ความตายทั้งสามีแล้วก็ภรรยาเลยตัวร้ายเหล่านี้ก็ต่างจากเฉียนจีค่ะตรงที่พวกเขาไม่ได้กระทำความชั่วโดยตั้งใจแต่ว่าถูกนะคะสิ่งมาเอ่อมาหล่อหลอมก็คือความรักมายั่วยุแล้วก็ความลุ่มหลงผลักดันไปสู่หายนะของตนเองนะคะโศกนาฏกรรมนะคะในละครเรื่องเสี่ยวเหยาเนี่ยอยู่ที่ว่าตัวร้ายส่วนใหญ่ไม่ได้ชั่วร้ายโดยกำเนิดค่ะแต่ว่าพวกเขาค่อยๆสูญเสียธรรมชาติที่แท้จริงไปภายใต้อิทธิพลของความปรารถนาแล้วก็ความลุ่มหลงฉากเช่นนี้นะคะก็ทำให้ชะตากรรมของตัวร้ายนั้นดูสมจริงมากขึ้นการทำลายล้างของพวกเขาไม่ใช่แค่การลงโทษสำหรับการกระทำที่ชั่วร้ายของพวกเขาเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นการเตือนใจค่ะถึงอันตรายของความลุ่มหลงอีกด้วยการดวลกันบนภูเขาคุนลุนนะคะระหว่างเฉียนจีแล้วก็เสี่ยวเหยาถือเป็นฉากไฮไลท์สำคัญที่นำไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายค่ะสนุกมากเลยเพื่อนๆอย่าลืมดูกันเนาะตอนที่สี่สิบนะคะการดวลครั้งนี้นะคะก็ไม่ใช่แค่การแข่งขันด้านพละกำลังแต่ว่ายังเป็นการปะทะกันของสองอุดมการณ์ค่ะเฉียนจีเป็นตัวแทนของความสิ้นหวังและความปรารถนาที่จะแก้แค้นหลังจากที่ถูกทรยศในขณะที่เสี่ยวเหยาเป็นตัวแทนของจิตใจที่บริสุทธิ์ปราศจากความปรารถนานะคะ ในละครเรื่องนี้เนี่ยเสี่ยวยาวแล้วก็หงเย่ร่วมมือกันค้นหาเศษเสี้ยวของกระจกคุนลุ้นค่ะ โดยหวังว่าจะป้องกันนะคะโศกนาฏกรรม แต่ว่าฉวนจีนั้นกลับคอยขัดขวางพวกเขาอยู่ด้านหลังเสมอ แก่นแท้ของความขัดแย้งนะคะทางอุดมการณ์นี้อยู่ที่ทัศนคติของพวกเขาที่มีต่อความปรารถนาค่ะประสบการณ์ของฉวนจีทำให้นางเชื่อว่าความปรารถนาจะนำไปสู่การทรยศแล้วก็การทำลายล้างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นนางจึงพยายามแก้ไขนะคะโดยการที่ใต้หล้าแห่งนี้จะต้องโดนนางบงการแล้วก็โดนแทรกแซงค่ะ ในขณะที่เสี่ยวเหยานั้นเชื่อในการรักษาตัวตนที่แท้จริงเอาไว้แล้วก็ค้นหาสมดุลท่ามกลางกระแสแห่งความปรารถนานะคะการเลือกของทุกคนนะคะย่อมมีผลตามมา ย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับทุกการกระทำค่ะ ไม่มีใครหนีพ้นกฎนี้ได้เฉียนจีนานนะคะ ยืนอยู่บนซากปรักหักพังของคุณลุน เสื้อคลุมสีดำของนางพลิ้วไหวไปตามลมค่ะ กระจกคุณลุ้นในมือของนางก็สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งที่ยาวนานนับศตวรรษระหว่างมนุษย์แล้วก็ปีศาจและก็ยังสะท้อนนะคะถึงการเปลี่ยนแปลงของนางเองจากผู้พิทักษ์นะคะไปสู่การเป็นผู้ร้ายอีกด้วย เมื่อการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเริ่มต้นขึ้นค่ะชะตากรรมของฉวนจีจะไม่ใช่แค่จุดจบของเรื่องราวของตัวร้ายเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเปรียบเสมือนเป็นกระจกสะท้อนจิตวิญญาณของทุกคนที่ถูกครอบงำด้วยความปรารถนาแล้วก็ความลุ่มหลงอีกด้วยนะคะ ดูละครแล้วพวกเราก็ ได้อะไรมานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ดูนอกจากความเพลิดเพลินแล้วก็มีข้อคิดดีๆเตือนเราด้วย แล้วก็ที่สำคัญคุณเจ้ารี่อิงเองก็สวยมากเลยนะคะ ก็เป็นตัวร้ายตัวใหญ่เนาะของเรื่องเสี่ยวเหยานี้เลยนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ตัดสินใจดูไปดูได้เลย เรื่องนี้ไม่มีฉากที่พวกเราจะต้องมาร้องไห้ทิชชู่เปียกอะไรเลยนะคะ ไม่มี มีแบบดูเพลินๆเป็นแฟนตาซีในแนวที่เรื่องก็ไหลลื่นไปตลอด แล้วก็มีปมเรื่องให้พวกเราได้ลุ้นกันบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเคมีของพระเอกนางเอกดีมากเลยนะคะ แล้วก็บท ซี จี แล้วก็การปรากฏตัวของเจ้ารี่อิงเองก็เป็นฉากที่อลังมากๆค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมไปดูกันนะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ